อัปเดตข่าวสักนิดนึงนะคะที่บ้านหนองจาน ที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากนุ่นที่อำเภออะไรนะจังหวัดสระแก้วล่าสุดนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันตอนนี้ปรากฏพี่น้องประชาชนบ้านหนองจานไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะปรากฏว่าบรรดาพวกพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาค่ะปรากฏว่าทหารกัมพูชาค่ะปลอมตัวเป็นประชาชนปลอมตัวเป็นชาวบ้านเอาลูกเมียทหารแม่งมานั่งม็อบค่ะจากนั้นปุ๊บก็มาดึงรั้วมาดึงถึงรั้วจากนั้นปุ๊บวันนี้ปรากฏพอถึงรั้วเสร็จนะคะปรากฏว่านะคะมากางเต็นท์นอนเฝ้าตอนเนี้ยมากางเต็นท์นอนเฝ้าชายแดนค่ะบรรดาประชาชนชาวกัมพูชาเมียทหารมากางเต็นท์เฝ้าชายแดนตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้พวกนางทั้งหมดหลังจากที่ลื้อรั้วลวดหนามดอกหลังจากที่ลื้อลวดหนามไปแล้วนะคะแล้วขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็นางตามองยืนมองตาเปลือกเปลือก อะไรเหรอ ยืนมองตาเปลือกเปลือก ผู้ว่าสระแก้วอืมอืม ขณะเดียวกันแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็มองโดยตามึนๆว่า ยังไงดีวะอืม อืม อืม อืมตอนนี้ทั้งแม่ทัพภาคที่หนึ่งกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับก็ยืนมองเขมร ยืนมองเขมรตาปิบๆอืม อืมอืมเอางี้เลยเหรออืม อืมอืมอืมแสดงมากเกินไปแล้วอืมอืมตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะคนที่ลำบากที่สุด นะคะคนที่ลำบากที่สุดกลายเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะพลโท อมเลมเลอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออ ตามนั้น ตามนั้นค่ะทุกผู้ชม อืมจะทำยังไงกับประชาชนเขมรจะทำยังไงล่ะคะ อุ้ยเธอเธอเป็นประชาชนฉันเป็นประชาชนแล้วเรามาถามกันเองว่าเราจะทำยังไงกับเขมรมึงจะไปยังไงล่ะคะมึงปล่อยให้มึงก็ปล่อยให้ผู้ว่าจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในของจังหวัดสระแก้วจัดการไปสิคะถ้าเกิดผู้ว่าจัดการไม่ได้มึงมึงนึกดูแล้วกันว่าถ้าเกิดมึงจัดการไม่ได้มึงสมควรจะอยู่เป็นผู้ว่าต่อไหมเล่า ถ้าเกิดผู้ว่าสระแก้วจัดการไม่ได้มึงคิดว่าสมควรจะเป็นผู้ว่าต่อไหมเล่า แล้วถ้าเกิดว่าแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยท่านพลโทอมฤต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 กึกกึยท่านพลโทอมฤตกึกกึยสักอย่างหนึ่งอะนะแม่ทัพภาคที่หนึ่งชื่อพลโทแล้วกูจำชื่อไม่ได้ท่านพลโทอมฤตกึกกึยสักอย่างหนึ่งอะนะถ้าเกิดท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลโทอมฤตกึกกึยนั่นเนี่ยจัดการอะไรไม่ได้มึงคิดว่าควรจะต้องเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งอยู่ต่อไหมเล่า เออ นะส่วนส่วนอ้วนเขาจะไปต่ออายุให้และอ้วนบอกว่าไม่เป็นอะไรผู้ว่าก็แค่พูดผิดไปนิดนึงไม่เป็นอะไรอย่าถือสาคำพูดเลยไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรอืมอ้วนคะอ้วนไปจัดการที่หนองจานเถอะค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วอะ ถ้าอ้วนบอกว่ากรณีนี้ไม่ได้ใช่เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นตัวต้นเหตุเป็นตัวต้นเรื่องเป็นสารตั้งต้นถ้าอ้วนคิดว่าอีตุ้งติ้งสดิ้งสีก็ไม่ใช่สารตั้งต้นสทรก็ไม่ใช่สารตั้งต้นผู้ว่าสระแก้วของจังหวัดสระแก้วก็ไม่ใช่สารตั้งต้นเอางี้อ้วนคะอ้วนคะอ้วนไม่ต้องตัดขาค่ะอ้วนไม่ต้องตัดขาอ้วนไปยืนอยู่ที่บ้านหนองจานแล้วก็ไปจัดการปัญหานี้เถิดค่ะ อ้วนค่ะอ้วนไม่ตัดขาค่ะเพราะถ้าเกิดดร.มัลลิกาบอกให้อ้วนตัดขาเดี๋ยวอ้วนก็จะต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาดร.มัลลิกาเหมือนกับอาจารย์จากอ่ะเหมือนกับอาจารย์จากอาจารย์จากอ่ะอาจารย์จากคนนั้นน่ะเอออาจารย์จากอาจารย์จากอ่ะเออเดี๋ยวอ้วนก็ต้องมาแจ้งความข้อกล่าวหาดร.มัลลิกาอีกอ้วนไม่ต้องตัดขาอ้วนไม่ต้องตัดคออ้วนอ้วนไม่ต้องตัดอะไรเลยอ้วนไม่ต้องตัดขาไม่ต้องตัดคอไม่ต้องตัดแขนอ้วนไม่ต้องตัด อ้วนไม่ต้องตัดอะไรเลยแต่อ้วนใช้สามสิบสองใช้สามสิบสองของร่างกายอ้วนไปยืนอยู่ที่บ้านหนองจานจัดการปัญหาให้หน่อยอ้วนขาอ้วนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัดเอ่ออ้วนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีตอนนี้บ้านหนองจานกำลังมีเรื่องอ้วนไปยืนอยู่ที่บ้านหนองจานหน่อยนะคะอ้วนขาเชิญอ้วนค่ะ เชิญอ้วน เชิญอ้วนนะคะและอย่างไรก็ตามแต่นะคะดร.มัลลิกาขออนุญาตค่ะทุกคนและอย่างไรก็ตามแต่ที่บ้านหนองจานจะมีอะไรก็ตามแต่แต่ดร.มัลลิกามีสินค้าขายนะคะถ้าเกิดใครอยากจะได้สินค้าดร.มัลลิกาคุณพี่จะต้องเข้าไปนะคะที่นะคะสินค้าดร.มัลลิกาซึ่งนะคะมีโปรโมชั่นอยู่คุณพี่ขาตอนนี้นะคะรักแร้ขาวดร.มัลลิกาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งรักแร้ดร.มัลลิกา รักแร้ดร.มัลลิกาตัวนี้ซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องเธอขาตอนนี้กำลังโปรโมชั่นเธอซื้อนะ ปักหมุดค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะเธอค่ะตอนนี้ฉันกำลังโปรโมชั่นเธอเธอเธอจ๋าเธอเธอเธอจ๋าเธอเธอเธอฉันน่ะช้อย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 อย่าเพิ่งหัวเราะช้อยนะครับสปอนเซอร์มาค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งสปอนเซอร์ตัวแรกค่ะครีมรักแร้ขาวดร.มัลลิกาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สปอนเซอร์ดร.มัลลิกานะคะทุกคนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วแต่เธอว่าจะซื้อตัวไหนนะคะไปซื้อที่ดร.มัลลิกาช็อปได้เลย สำหรับใครที่มาช่องนี้นะคะก็ไปที่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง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 นะคะสินค้าดร.มัลลิกาบอกได้เลยว่านะคะมันพรีเมียมมากสินค้าดร.มัลลิกามันมีพรีเมียมดูแล้วทุกคนเออนะคะสำหรับใครก็ตามแต่ที่อยากจะได้นะคะรักแร้ของดร.มัลลิกาตัวนี้นะคะเลิศสแมนแตนแอนแอนเลยนะคะทุกคนนะคะค่ะ จัดไปเลยนะคะทุกคนใครอยากจะได้ครีมใครอยากจะได้อะไรก็ไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็มันจะมีครีมบำรุงผิวหน้าดร.มัลลิกาด้วยนะคะและครีมรักแร้ดร.มัลลิกาด้วยนะคะทุกคนจัดไปเลยนะคะทุกคนจัดไปเลยนะคะทุกคนโอเคนะคะ ค่ะอ่ะตอนนี้ดร.มัลลิกาขออนุญาตเลยนะคะทุกคนซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องไปรักแร้ค่ะค่ะสปอนเซอร์ดร.มัลลิการายแรกนะคะวันนี้เราจะปักที่ดร.มัลลิกานะคะตัวนี้นะคะทุกคนนะคะ Under Arm Care ดร.มัลลิกาคืออย่างนี้ทุกคนทำไมต้องปักตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้มันเป็นโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ค่ะมันเป็นโปรโมชั่นจากดร.มัลลิกาช็อปนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเดี๋ยวดร.มัลลิกาทุกคนฟังค่ะดร.มัลลิกาจะให้ตัวนี้เนี่ยนะคะประมาณห้าสิบออเดอร์ร้านนี้ห้าสิบออเดอร์ส่วนร้านนี้ห้าสิบออเดอร์คืนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบออเดอร์สำหรับรักแร้หนึ่งร้อยห้าสิบออเดอร์สำหรับรักแร้แล้วเดี๋ยวดร.มัลลิกานะคะจะคุยทุกเรื่องทุกราวเลยค่ะคุยทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านหนองจานไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่ทัพภาคที่สองไม่ว่าจะเป็นว่าที่แม่ทัพภาคที่สองไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนะคะนักข่าวรางวัลพูลิเซอร์ที่มีการมารายงานข่าวอดีตนายกรัฐมนตรีตัวระเบ้อตัวระเบ้อเทอร์ของประเทศไทยเราและนอกจากนั้นแล้วนักข่าวรางวัลพูลิเซอร์นั้นก็เป็นคนที่เคยเอานายกของประเทศมาเลเซียติดคุกอยู่และตอนนี้ยังไม่ออกจากคุกเลยนอกจากนั้นยังมีคนถามถึงเรื่องเกี่ยวกับการนะคะล้อมลงล้อมรั้วต่างๆและก็ตอนนี้มีฝนตกน้ำท่วมในพื้นที่ชัยภูมิและอื่นๆและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วตอนนี้มีคนเนี่ยบิ้วนะคะให้แกเนี่ยลาออกไปซะจะได้ไม่เป็นอุปสรรคของประเทศชาติแกจะลาออกหรือไม่และอ้วนภูมิธรรมนอกจากจะแก้ตัวให้กับผู้ว่าสระแก้วแล้วเนี่ยอ้วนภูมิธรรมยังจะนะคะมีการย้ายผู้ว่าสระแก้วหรือไม่อย่างไรและขณะเดียวกัน ทหารไทยกับมวลชนเขมรในเวลานี้ผ่านไปประมาณสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มทหารเขมรทหารไทยทหารเขมรอยู่เบื้องหลังมวลชนของเขมรแต่ขณะเดียวกันมวลชนเขมรแม่งก็มานั่งอยู่ตรงประชิดติดด่านของดรติดด่านของประเทศไทยของดร.มัลลิกาปรากฏว่านั่งเฝ้าลวดหนามที่มันลื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและขณะเดียวกันตอนนี้แม่ทัพภาคที่หนึ่งยังไม่ทำหาอะไรเลยค่ะทำไมคะดูไปก่อน โอเคนะคะทุกคนอ่ะจัดไปค่ะทุกคนเราเราเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเสียเสียแผ่นดินครั้งที่หนึ่งอ่ะตึงตึงตะลึงตึงตึงเสียแผ่นดินครั้งที่สองตะลังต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 ังเสียแผ่นดินครั้งที่สามตอนนี้เสียไปครั้งที่สิบสี่ตอนนี้ครั้งที่สิบห้าไม่รู้จะเสียตรงไหนจะเป็นบ้านหนองจานหรือว่าจะเป็นเขา เขา ปราสาทตาควาย สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนค่ะยินดีต้อนรับค่ะแล้วหลายคนจะถามเรื่องดร.มัลลิกาเรื่องข่าวดร.มัลลิกาแม้เล่าข่าวทุกข่าวไม่เข้าละเล่าข่าวตัวเองเลยเดี๋ยวกูเล่าข่าวดร.มัลลิกาปิดท้ายเลยค่ะแหมทำเป็นแหมฟ้องดร.มัลลิกาฟ้องขี้หมาหมกเย่ กูตั้งแต่เกิดมากูเพิ่งรู้เนี่ยแหละว่ามึงเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโอ้โหมึงเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหายังไงวะแม่งไม่มีใครรู้จักมึงเลยแม้คนเพิ่งจะมารู้จักมึงตอนที่มึงเป็นอะไรตอนที่มึงมา คนเพิ่งจะมารู้จักมึงตอนที่มึงเนี่ยมา มามากล่าวหาดร.มัลลิกานี่แหละโอ้โห โอ้โห อีนี่หาแสงนะเนี่ย นี่อีช้อยอีช้อยตั้งแต่มึงนั่งเนี่ยตั้งแต่มึงนั่งดูดร.มัลลิกามาเนี่ยมึงไม่มีใครรู้จักเลยนะแล้วมึงก็มาหาแสงเอากับดร.มัลลิกาเนี่ยนะโอ้ยนายใหญ่คงรักมึงมากอะเนาะ นั่งสะปงกกกงกอยู่ในสภาตั้งนานนะอีช้อยมึงอะนี่อีช้อยอีช้อยมึงนั่งสับประงกกกงกอยู่ในสภาตั้งนานกูยังไม่เคยรู้เลยว่ามึงเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีช้อยตกลงมึงเป็นสสเหรอเอา อีช้อยมึงไม่ใช่แค่หัวเถิกเนาะมึงเป็นสสด้วยเหรอโอ้ยอีช้อยมึงนั่งอยู่ตั้งนานปีสองปีสามปีมึงมั่งมึงนั่งอยู่ตั้งนานอีช้อยกูไม่เคยรู้เลยประชาชนไม่เคยรู้เลยว่ามึงเป็นสสอีช้อยโอ้ยเพิ่งจะมาหาแสงเอากับด็อกเตอร์มัลลิกาเนาะอีช้อยเนาะ ตั้งแต่เกิดมามึงยังไม่เคยดังเลยมึงดังที่สุดคือเดินด่ามาสิบปีอีช้อยนี่มึงมึงมึงเพิ่งจะมาได้แสงเอากับตอนที่มาเนี่ยดูหมิ่นดูแคลนด็อกเตอร์มัลลิกาเนี่ยเนาะ ตายแล้วอีช้อยกูก็เพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้อีช้อยกูก็เพิ่งรู้ว่าผัวมึงเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเหรอ เฮ้ยอีช้อยกูด็อกเตอร์มัลลิกาเนี่ยดังมาสองปีดังมาสามปีกูดังมาตั้งแต่อายุสิบหกจนปัจจุบันนี้กูอายุห้าสิบแม่งยังไม่เลิกดังเลยอีช้อยมึงเพิ่งจะมาดังตอนที่มึงมามีข่าวกับด็อกเตอร์มัลลิกาเนี่ยนะ นี่อีช้อยกูจะบอกมึงนะเป็นบุญของผัวมึงนะอีช้อยช้อยบุญของผัวมึงนะที่เกิดมาแม่งดังสักทีนึงอะ โอเคนะช้อยนะ เอาว่าไงช้อยช้อยสวัสดีจ้าช้อยสวัสดีช้อยเอ้ยเฮ้ยตาชุ่มตาชุ่มรีบมาอ่ะตาชุ่มอีช้อยมึงรีบมาจ้าตาชุ่มมาค่ะตาชุ่มมึงมามาตาชุ่มมาเร็ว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  จัดไปค่ะช้อยเอ้ยอ่ะรีบมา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 อ่ะมาค่ะทุกคน อย่างไรก็ตามนะคะอ่ะไปที่ตะกร้าแรกของดร.มัลลิกานะคะครีมรักแร้ขาวดร.มัลลิกานะคะซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่อง อะไรนะซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องค่ะรักแร้ขาวจักแร้ขาวตัวนี้นะคะขาวกระจ่างสว่างใสรักแร้นะคะไม่มีหนังไก่และขณะเดียวกันนะคะนอกจากความขาวกระจ่างสว่างใสไม่มีหนังไก่แล้วนะคะตัวนี้มีเนียซินาไมด์แล้วก็มีลูกพลับจากญี่ปุ่นจัดการแบคทีเรียได้ชะงัดและตัวนี้จะมีความคูลความเย็นนะคะเย็นตั้งแต่ตอนทาจนกระทั่งถึงตอนที่เลิกทาคือแปลว่าตอนอาบน้ำตอนกลางคืนประมาณสักตีหนึ่งตีสองไปอาบน้ำเนี่ยไอตัวนี้นะคะยังเย็นอยู่เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นครีมรักแร้ขาวดร.มัลลิกาลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเตาดับกลิ่นเหม็น ลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเตาดับกลิ่นเหม็นทุกคน ขอบคุณเลยค่ะทุกคน นะคะตัวนี้นะคะดร.มัลลิกาจะโปรโมชั่นอย่างนี้นะคะทุกคนฟังนะคะ ร้านนี้ห้าสิบออเดอร์หมดแล้วหมดเลยร้านนี้ห้าสิบออเดอร์หมดแล้วหมดเลยร้านนี้สั่งซื้อที่นี่แล้วห้าสิบออเดอร์หมดแล้วหมดเลยอ่ะจัดไปค่ะห้าสิบออเดอร์หมดแล้วหมดเลยนะคะอ่ะจัดไปเลยค่ะอ่ะดร.มัลลิกาจะปักหมุดให้ค่ะสามร้อยหกสิบเก้าบาทสามร้อยหกสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งกล่องได้อีกหนึ่งกล่องสามร้อยหกสิบเก้าบาทได้สองกล่องสองกล่องสามร้อยหกสิบเก้าบาทปริมาณสามสิบกรัมทาถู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 นะคะครีมรักแร้ดร.มัลลิกานะคะมันจะลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเหม็นเวลาใช้นะคะบีบออกมาแล้วก็ประมาณนี้จากนั้นปุ๊บถูไปที่หนังรักแร้นะคะลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเหม็นหนังรักแร้จะไม่ขึ้นหนังไก่จะไม่ขึ้นแบบนี้นะคะทุกคนนะคะดร.มัลลิกาเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าดร.มัลลิกาไม่มีการถอนขนไม่ได้การถอนนมไม่ได้มีการถอนขนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นค่ะหนังไก่มันไม่ขึ้นและนอกจากนั้นแล้วมันจะเนียนเนียนเหมือนหน้าดร.มัลลิกาก็คือตัวนี้เห็นไหมหน้าและหน้าและรักแร้หน้ารักแร้หน้ากับรักแร้หน้ากับรักแร้นะคะเห็นไหมคะเนียนเท่ากันหน้ากับรักแร้หน้ากับรักแร้หน้ากับรักแร้เนียนเท่ากันโอเคค่ะจัดไปเลยค่ะตัวครีมรักแร้นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจัดไปค่ะ จัดไปค่ะคุณพี่ค่ะไปที่ตะกร้าก่อนนะคะเรามีแค่ห้าสิบออเดอร์ในค่ำคืนนี้ห้าสิบออเดอร์ที่นี่ห้าสิบออเดอร์ที่นี่ห้าสิบออเดอร์ที่นี่และครบแล้ว ครบแล้วปิดตะกร้าค่ะครบแล้วออเดอร์ครบแล้วปิดตะกร้าเลย ออเดอร์ครบแล้วดร.มัลลิกาปิดตะกร้าเลยปิดตะกร้าเลยออเดอร์ครบแล้วปิดตะกร้าเลยนะจ๊ะออเดอร์ครบแล้วดร.มัลลิกาปิดตะกร้าเลยนะจ๊ะออเดอร์ครบแล้วปิดตะกร้าเลยออเดอร์ครบปิดตะกร้าเลยปิดตะกร้าปิดตะกร้าจริงๆปิดตะกร้าจริงๆปิดตะกร้าจริงๆโอเคนะคะขายเท่าที่ขายได้จัดไปค่ะ คืออย่างนี้นะคะทุกคนอ่า Underarm Care ดร.มัลลิกาหนึ่งกล่องเนี่ยมันสามร้อยหกสิบเก้าบาทแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันมีนะคะบรรดาวัยรุ่นลูกหลานพวกเราเนี่ยเยอะมากเวลาคุณคุณแม่คุณย่าคุณยายเนี่ยซื้อไปให้หลานหลานชอบใช้มากดร.มัลลิกาก็เลยจัดโปรโมชั่นซะเลยค่ะอันนี้ย่าอันนี้หลานอันนี้ย่าอันนี้หลานอันนี้ย่าอันนี้หลานซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอันนี้ตัวข้างในอันนี้ตัวข้างนอกนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยย่าใช้อันหลานใช้อันแม่ใช้อันผัวใช้อันพ่อใช้อันหนึ่งแม่ใช้อันหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจัดไปเลยนะคะครีมรักแร้ขาวดร.มัลลิกา จัดโปรโมชั่นค่ะทุกคนนะคะจัดโปรโมชั่นนะคะครีมรักแร้ขาวดร.มัลลิกาอยู่ตะกร้าหนึ่งนะคะต่อไปนะคะทุกคนสบู่ดำดร.มัลลิกาเป็นสปอนเซอร์รายการดร.มัลลิกาสบู่ดำเป็นยังไงสบู่ดำจะเป็นตัวจัดการเรื่องสิวแล้วก็ผิวผดผื่นคันสบู่ดำนะคะสิวแล้วก็ผดผื่นคันสิวแล้วก็ผดผื่นคันใครอยากได้สบู่ดำวันนี้คือซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนไปที่สบู่ดำดร.มัลลิกาได้เลย สบู่ดำเนี่ยมันเกิดมาเพื่อดูแลดร.มัลลิกาที่มีผิวแพ้ง่ายใครก็ตามที่ผิวแพ้ง่ายและใครก็ตามที่เป็นสิวง่ายใครก็ตามแต่ที่มีลูกหลานวัยรุ่นนะคะตัวนี้จัดการเรื่องสิวแล้วก็ผดผื่นคันค่ะทุกคนซื้อหนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วแถมให้อีกหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนแปลว่าสองก้อนในปริมาณสองร้อยกรัมสองก้อนในปริมาณสองร้อยกรัมจ่ายในราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น